สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ 4 ราศีต่อไปนี้ มีโอกาสโชคดี รวยเบอร์ รวยหุ้นได้ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ครับ 4 ราศีนั้นมีอะไรบ้าง มาฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังกันขอประชาสัมพันธ์เรื่องการเรียนการสอนโหราศาสตร์ไทย โดยผมอาจารย์เกียรตินะครับ ว่ารุ่นต่อมาจะเปิดเริ่มเรียนในวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคมนี้นะครับ ท่านที่สนใจก็ แอดไลน์ผมไว้นะครับ แล้วก็จองที่เรียนได้นะครับ ค่าเรียน 3,000 บาท ต่อ 5 สัปดาห์นะครับ ข้างบนนี้นะครับ LINE ID เอาละครับ เรามาฟังกันว่า 4 ราศีที่มีโอกาสรวยหวย รวยเบอร์ มีอะไรบ้าง ราศีแรกคือราศีกรกฎนะครับ เพราะว่าดาวการเงินของคนที่เกิดราศีกรกฎนั้น คือพระอาทิตย์หมายเลข 1 ไปสถิตที่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นภพวินาศของราศีกรกฎทำให้เกิดการได้ทรัพย์ อย่างไม่ทันรู้ตัวไม่ทันเตรียมใจ และดาวการเงินของประเทศ คือพระศุกร์หมายเลข 6 ได้มาเกาะกลุ่มอยู่ที่ภพกระดุมพระของราศีกรกฎ อันทำให้ภพกระดุมพระแข็งแรงการเงินของแข็งแรง เงินของประเทศไหลเข้ากระเป๋าของคนราศีกรกฎนี่เอง นี่คือราศีที่หนึ่งที่มีโอกาสโชคดีรวยหวยรวยเบอร์ครับ ราศีที่สองคือราศีสิงห์ครับ ราศีสิงห์นั้น ดาวการเงินของชาวราศีสิงห์คือพระพุธหมายเลข 4 ไปอยู่ในภพลาภะของราศีสิงห์เอง ก็คือโชคลาภมาเป็นเม็ดเงินนะครับ อยู่กับพระอาทิตย์ที่ราศีมิถุน เป็นคู่เอกสาร เพราะฉะนั้นเอกสารที่จะได้เงินกระทันหันมันก็คือลอตเตอรี่นี่เอง แล้วดาวการเงินของประเทศ ก็มาทับตัวของคนชาวราศีสิงห์นะครับ เงินรัฐบาลจ่ายคืนเราได้ภาษีคืน วันที่ 1 ประมาณนั้นนะครับ นี่คือราศีที่สองครับ คือราศีสิงห์ ต่อไปราศีที่ 3 ที่มีเกณฑ์โชคดีในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็คือ ราศีกันครับ ราศีกันนั่นเอง ดาวการเงินของชาวราศีกันคือพระศุกร์เลข 6 นะครับ ได้มาอยู่ที่ภพวินาศของราศีกัน คือจะได้เงินไม่ทันคิดไม่ทันตั้งตัว 6 นี่เป็นดาวการเงินของประเทศชาติ ก็คือรัฐบาลเป็นคนจ่ายเงินนี้ออกมาให้ และเขาได้รับ ชาวราศีกันได้รับเต็มๆ นี่คือผู้ ที่เกิดราศีกันจะโชคดีในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับ ราศีสุดท้ายของงวดนี้คือราศีที่ 4 คือ ราศีตุลครับ ชาวราศีตุล ดาวการเงินคือพระอังคาร ไปสถิตเกาะกลุ่มกับดาวการเงินของประเทศ คือพระศุกร์เลข 6 อยู่ที่ภพราศีสิงห์อันเป็นภพลาภะคือโชคดีของชาวราศีตุล ชาวราศีตุลจึงมีโชคดีมีโอกาสได้เงินภาษีจากรัฐบาลคืน ด้วยวิธีการใดล่ะครับ ก็ได้หวยรวยเบอร์นี่เอง 4 ราศีที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ มีโชคดีแน่นอนวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ คอยดูกัน หลังจากจบคลิปแล้วนะครับ ชอบไม่ชอบกรุณากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ